Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนในวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น EP 1 50 Vocabulary for Grade 3 50 คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูสายฝนแสนคำ เรามาฝึกฟังแล้วก็พูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Alphabet alphabet ตัวอักษร and and และ apple apple แอปเปิ้ล at at ที่ baby baby ทารก bat bat ค้างคาว below below ข้างล่าง bicycle bicycle จักรยานสองล้อ big big ใหญ่ bird bird นก blank blank ว่าง ว่างเปล่า blue blue สีน้ำเงิน body body ร่างกาย book book หนังสือ box box กล่อง boy boy เด็กผู้ชาย brush brush แปรง พู่กัน bun bun ขนมปังนุ่มรสหวาน butter butter เนยเหลว capital letter capital letter ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษ cat cat แมว chicken chicken ไก่ เนื้อไก่ circle circle วงกลม clock clock นาฬิกาแขวนหรือตั้ง cow cow วัวตัวเมีย crab crab ปู day day กลางวัน วัน dog dog สุนัข dress dress แต่งตัว ชุดเสื้อกระโปรง duck duck เป็ด ear ear หู earth earth โลก Egg, egg ไข่ Engine, engine เครื่องจักร Eye, eye ตา Foot, foot เท้า Frog, frog กบ Giraffe, giraffe ยีราฟ Green, green สีเขียว Hat, hat หมวก In, in ใน Jockey, jockey คนขี่ม้า Key, key ลูกกุญแจ King, king กษัตริย์ Kite, kite ว่าว Left, left ซ้าย Lemon, lemon มะนาว Letter, letter จดหมาย Line, line เส้น Lion, lion สิงโต Thank you for watching.